นักพูดจิตวิทยา หนึ่ง ผู้คนจดจำสิ่งที่คุณทำให้พวกเขารู้สึกไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด อารมณ์ทิ้งร่องรอยไว้ยาวนานกว่าข้อมูล สอง คุณสร้างสถานการณ์ปลอมๆขึ้นในหัวเพื่อให้รู้สึกพร้อมรับมือ มันไม่แปลกหรอก มันเป็นเพราะสมองของคุณกำลังพยายามควบคุม สาม ความประทับใจแรกของคุณเกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง เจ็ด วินาที น้ำเสียง ท่าทาง และพลังงานของคุณบ่งบอกได้ดังกว่าคำพูดของคุณ สี่ คุณเริ่มเลียนแบบผู้คนที่คุณชอบโดยไม่รู้ตัว เรียกว่าการ มิเรอร์ และช่วยสร้างความเชื่อมโยงทางสังคมได้อย่างรวดเร็ว ห้า สมองของคุณถูกสร้างมาให้สังเกตเห็นสิ่งที่เป็นลบมากกว่าสิ่งที่เป็นบวก เรียกว่าอคติเชิงลบ ซึ่งเป็นลักษณะการเอาตัวรอดจากวิวัฒนาการ หก สมองของคุณชอบเรื่องราวมากกว่าข้อเท็จจริง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังสือ ภาพยนตร์ และคำอุปมาอุปไมยถึงโดนใจมากกว่าสถิติ เจ็ด สมองของคุณไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างจินตนาการและความเป็นจริงได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการสร้างภาพจึงทำให้จิตใจเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แปด อารมณ์ที่ไม่แสดงออกไม่ตาย แต่จะแสดงออกมาในภายหลังในรูปแบบของความเครียด การเก็บสิ่งต่างๆเอาไว้ในใจมีต้นทุนทั้งทางอารมณ์และร่างกาย เก้า การทำซ้ำๆจะช่วยปรับสมองของคุณใหม่ พูดหรือทำบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆกันหลายครั้ง และสมองของคุณจะเขียนตัวตนของคุณใหม่ สิบ บุคคลที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงจะพูดน้อยลง แต่สังเกตมากขึ้น พวกเขาอ่านห้องแทนที่จะพยายามครอบงำมัน สิบเอ็ด ความไม่ชัดเจนว่าเราเป็นใครและเราควรทำอะไรอาจสร้างความเจ็บปวด หากปล่อยไว้นานเกินไป อาจนำไปสู่จิตใจที่สับสนวุ่นวายได้ สิบสอง เนื่องจากเรายังไม่ชัดเจนในตัวตนและความปรารถนาของเรา เราจึงไล่ตามความฝัน เราไล่ตามสิ่งที่แวววาวที่ทุกคนกำลังไล่ตามอยู่ สิบสาม การเผชิญหน้ากับคำตอบไม่ใช่เรื่องง่าย คุณอาจไม่ชอบในสิ่งที่เห็น แต่การยอมรับในสิ่งที่เราเป็นต้องแลกมากับสิ่งอื่นๆ สิบสี่ การได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง นำมาซึ่งความชัดเจนและความสงบที่อาจไม่อาจสั่นคลอนได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แต่ผลตอบแทนคือ การได้รู้ลึกว่าในที่สุดเราก็ได้อยู่บนเส้นทางที่ตรงกับจุดมุ่งหมายของเราแล้ว สิบห้า อันตรายของการหลอกลวง ความสัมพันธ์ที่สมหวังนั้นต้องสร้างขึ้นจากความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าคุณหลอกลวงใคร แสดงว่าคุณกำลังไม่ให้เกียรติพวกเขา และคุณจะทำลายความไว้วางใจที่พวกเขามีต่อคุณทันทีที่พวกเขารู้เรื่องนี้ คุณอาจได้สิ่งที่คุณต้องการในระยะสั้นโดยใช้การหลอกลวงและหลอกลวง แต่ในระยะยาวคุณจะถูกจับได้เสมอ คุณจะไม่มีวันได้รับความใกล้ชิดอันแท้จริงที่คุณแสวงหาด้วยการหลอกลวง สิบหก การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมควรจะเป็นเรื่องสนุก และความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องใหญ่ อ่านเรื่องนี้อีกครั้ง ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าคุณทำพลาดในการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมครั้งหนึ่ง ก็ไม่มีอันตรายถาวรใดๆเกิดขึ้น หายใจเข้าลึกๆ เตือนตัวเองว่าไม่มีใครถูกหมีคำยำ แล้วไปเริ่มต้นบทสนทนากับคนใหม่ สิบเจ็ด โปรดจำไว้ว่า การเติบโตที่ช้าก็ยังคงเป็นการเติบโตอยู่ดี อาจใช้เวลานานในการบรรลุเป้าหมาย หรือแม้แต่การเห็นความคืบหน้าอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ต้องยอมแพ้ ทุกครั้งที่คุณลองทำอะไรใหม่ๆ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ คุณก็กำลังมีความก้าวหน้า การเรียนรู้ทักษะสังคมเป็นการเดินทางไม่ใช่การแข่งขัน ความเร็วที่คุณบรรลุเป้าหมายไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเดินทางต่อไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง สิบแปด ส่วนที่ยากคือการสื่อสารส่วนใหญ่ไม่ใช่คำพูด ฉันอาจไม่ใช้คำพูดเพื่อบอกคุณว่าฉันรู้สึกไม่โอเคกับคุณหรือไม่ แต่ฉันอาจถอยห่างจากคุณ เช่น ไขว้แขน เอียงเท้าไปทางประตู หรือหลีกเลี่ยงการสบตากับคุณ ถ้าคุณไม่รับรู้สัญญาณทางกายภาพของฉัน คุณอาจไม่รู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติจนกว่าจะสายเกินไป แม้คุณจะเข้าใจภาษากายที่คนอื่นส่งมา แต่คุณก็ไม่รู้ว่าร่างกายของคุณกำลังสื่ออะไรไปด้วย เมื่อภาษากายของคุณเย็นชาและห่างเหิน ผู้คุณก็ไม่น่าจะเข้าใกล้คุณ แม้ว่าคุณจะอยากให้พวกเขาเข้ามาก็ตาม ยี่สิบ โปรดจำไว้ว่าผู้คนมักจะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมามากขึ้น โดยเฉพาะความรู้สึกที่เป็นปฏิปักษ์ เมื่อพวกเขายังเมาอยู่ ง่วงนอน หงุดหงิด โกรธ หรือเครียดอยู่
ให้พวกคุณไม่พลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามไว้เจอกันในตอนต่อไป